สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จิ๊บจะมาแชร์สิ่งที่จิ๊บได้เรียนรู้จากครูเงาะค่ะ ครูเงาะเพิ่งแชร์ อี พี ที่สองไปเมื่อวานค่ะ และวันนี้จิ๊บเลยแบบอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่าครูได้แชร์อะไรบ้าง สิ่งที่จิ๊บได้เรียนจากครูนะคะ มีทั้งหมดหลักๆสองคีย์ คีย์แรกก็คือ การเห็นระบบทุกข์เป็นเรื่องปกติค่ะ ครูได้ยกตัวอย่างนะคะว่าทุกข์ของเราทั้งหมดจริงๆอ่ะมีประมาณสิบประการ เดี๋ยวเดี๋ยวจิ๊บจะ แอทแท็กรูปไปให้นะคะว่าสิบประการนี้มีอะไรบ้าง ก็คือมันจะมีการเท่าที่จิ๊บจำได้นะคะ จะมีการเกิด การแก่ การตาย แล้วก็ความความทุกข์กายทุกข์ใจ การที่เสียสิ่งที่รักไป ประมาณนี้ค่ะ เท่าที่จำได้นะ แล้วก็ครูได้แชร์อีกว่าให้เราอะค่ะ เรียกทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นระบบทุกข์ เวลาเขาเกิดขึ้นมาเนี่ย ให้รู้เลยว่าระบบทุกข์เขาทำงาน เขากำลังทำงานอยู่ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นเวลาเราโกรธใครแบบนี้นะคะ ครูได้บอกว่าให้เราอะลองเหมือนประมาณว่าให้เราอะค่ะ เป็นคนที่สามแล้วมองตัวเรากลับมา ว่าเวลาเราโกรธอยู่เนี่ย เรามีความรู้สึกอะไร เริ่มตั้งแต่โกรธเลยนะคะ อย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะ จิ๊บกับสามีได้ไปซื้อเอ่อเสื้อผ้า จิ๊บกับสามีเนี่ยได้นัดกันแล้วนะคะว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าแล้วจะไปซื้อให้ให้สามี จะไม่ใช่ของจิ๊บ เขาก็พาเราไปหน้าช็อปเลยค่ะ แล้วจิ๊บอ่ะก็บอกเขาว่าไปลงไปกัน เขาบอกว่าเขาไม่ลงนะ แล้วจิ๊บก็อ้าวทำไมไม่ลงอ่ะ เขาบอกเขาอยากพักผ่อน แล้วคือด้วยความตั้งใจของจิ๊บคือจิ๊บอยากจะมาซื้อให้เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อให้ตัวเอง แล้วจิ๊บก็เกิดอารมณ์โกรธ ไม่ถึงกับโกรธจะเรียกว่าน้อยใจเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกอะไร แต่รู้สึกว่าโมโหละกันอะ <laughs> ไม่รู้ว่าโมโหกับโกรธเลเวลเดียวกันหรือเปล่า อ่า เราก็เริ่มรู้สึกโมโหแล้วเนาะว่าเฮ้ย เรามีความตั้งใจจะมาซื้อให้เขาทำไมเขาไม่ลง จิ๊บไม่พูดกับเขาเลยนะคะ จิ๊บกลับมานั่งดูใจตัวเองว่าฉันกำลังโมโหเขาอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันลงไปซื้อแล้วเขาไม่ชอบ ก็จะทะเลาะกันอีก แล้วก็กลับมาดูตัวเองอีกว่าเราอยากอะไรเราเหมือนเราอยากจะรู้สึก พูดประชดใส่เขาอะค่ะแต่จิ๊บไม่ได้พูดนะคะจิ๊บก็มองดูไปเรื่อยๆเออฉันอยากพูดประชดใส่เขา ฉันกำลังโมโหเขาอยู่นะ ฉันอยากจะโวยวายนะ คือดูไปเรื่อยๆอะค่ะจนจนมันค่อยๆแบบ ความโกรธค่อยๆเบาลงความโมโหค่อยๆเบาลงการที่อยากจะพูดประชดค่อยๆเบาลงผลสุดท้าย ก็หายไป แต่จะบอกว่ามันก็ยังไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็ยังอยู่ทีนี้หลังจากนั้นจิ๊บก็เลยขับรถ ไปซื้อของกันต่อแต่ ในรถนี่คือไม่มีพูดอะไรกันเลยนะคะจน สามชั่วโมงผ่านไป ก็เริ่มได้มาพูดกันแล้วก็ ก็ ก็เข้าใจจิ๊บก็บอกเหตุผลเขาเพราะตอนนั้นอารมณ์เราเริ่มลงแล้วเนาะเราก็เลยบอกเหตุผลเขาไปอะค่ะว่าเออเราต้องการมาซื้อให้เขานะถ้าเกิดว่าเราซื้อเราลงไปซื้อให้เขาไซส์ไม่ได้สีไม่ชอบ สไตล์ไม่โอเคเขาก็จะมาโกรธเราอีกคือพอเราพูดแบบนี้ ให้เขาฟังเขาก็เริ่มเข้าใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า วิธีนี้ค่อนข้างแบบ โอเค มันเหมือนเราเราเราเห็นตัวเองแล้วเหมือนมันทำให้เราได้ระงับอารมณ์โกรธ ทำให้เราไม่เหมือนแบบ ไม่ทำให้เหตุการณ์มันแย่ลงอะค่ะ ก็รู้สึกว่าวิธีนี้คือช่วยได้เยอะเยอะมากๆเลย อ่าแล้วก็ข้อที่สองที่ได้จากครูก็คือการพูดอ่าแต่สิ่งดีๆอะค่ะคือเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูได้ให้การบ้านพวกเรามาเนาะให้ท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแล้วก็มีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งค่ะอ่าเขาได้มาถามครูว่า ครูคะถ้าเกิดว่า หนูพูดไปแล้วแล้วหนูไม่ค่อยอินหนูควรทำยังไงดีครูเขาก็เลยแนะนำว่าถ้ายังไม่อินให้ลองระลึกถึง บุญคุณของบิดามารดาบุญคุณของครูบาอาจารย์ดูสิ ครูบอกว่าแค่เราระลึกถึง คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะคลื่นความถี่อะค่ะ จะขึ้นไปถึงห้าร้อยเฮิร์ตซ์เลยก็คือถ้าทุกคนจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะที่จิ๊บได้แชร์ไปว่า คนที่เขาโกรธหนักๆอ่ะ เขาชอบที่คนที่เขาชอบโกรธ พูดแต่เรื่องลบๆพูดแต่สิ่งที่ลบๆคิดแต่เรื่องลบๆอะค่ะเขาจะอยู่คลื่นความถี่จะอยู่แค่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์แต่ว่า คนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะคะ เขาจะอยู่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ แต่การที่เราระลึกถึง บิดามารดา ระลึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์จะอยู่ถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์เลยนะคะ ถือว่า not bad นะคะ แล้วก็ครูได้แชร์อีกว่าการที่เรามีคลื่นอยู่ที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์ค่ะ เราสามารถเอาชนะ คนพูดลบๆได้เกือบหมื่นคนเลยนะคะ อันนี้คือจิ๊บฟังแล้วมันรู้สึกว่า มันพีคมาก เพราะว่า ครูได้ยกตัวอย่าง มา support ด้วยค่ะว่ามี ด็อกเตอร์ชื่อด็อกเตอร์มาโซรุ อิโมโตะเป็น ชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาได้เอาน้ำนะคะ มาแล้วก็มาพูดแต่สิ่งดีๆทุกวันทุกวัน แล้วเขาก็เอาน้ำเนี่ย ไปทดลองไปตรวจดูว่า มันเป็นยังไง ผลสุดท้ายว่าเขาเห็น โมเลกุลในน้ำมันเปลี่ยนไปค่ะ แสดงว่าภาษาเนี่ยมี มีพลังงานนะคะ คำพูดของเราเนี่ยมีพลังงาน แล้วก็ครูได้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้เป็นเป็นกิจกรรมในห้องเรียนของครูนะคะ ครูได้ ให้หนึ่งคนออกมาหน้าชั้น และให้เพื่อนๆที่เหลืออยู่นะคะ ด่าคนที่อยู่หน้าชั้นนะคะ ว่าเธอโง่ เธอไม่ฉลาด เธอไม่เก่ง แล้วก็ให้คนที่อยู่หน้าชั้นนะคะ คิดตาม แล้วก็ด่าตัวเองตามไปด้วย พอทุกคนหยุดปุ๊บ ครูก็ให้คนที่อยู่หน้าชั้นนะคะ มาทำแขนแบบนี้ แล้วครูได้ กดลงสรุปว่าแขนเขาลงแบบเขาต้านครูไม่ได้อะค่ะ แล้ว ทีนี้ครูก็ให้ทำรอบสอง แต่รอบนี้จะไม่เหมือนรอบแรกนะคะ สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนยังด่าคนที่อยู่หน้าชั้นเหมือนเดิมอยู่ เธอโง่ เธอไม่ฉลาด เธอไม่เก่ง แต่ทีเนี้ยคนที่อยู่หน้าชั้นนะคะ จะต้องระลึกถึง พระคุณของบิดามารดา ระลึกถึง บุญคุณของครูบาอาจารย์ นึกถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เขาเคยทำมา แล้วทีนี้ครูก็ให้ทุกคนหยุดอีก ครูก็มาทำแบบนี้อีก ทีนี้ค่ะ แขนเขาต้านครูได้ ครูกดแขนเขาไม่ลง ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก การทดลองหนึ่งที่ ให้รู้ว่าภาษานี่มีผลต่อ พลังในร่างกายเราเนาะ ครูก็ได้บอกอีกนะคะว่า ถ้าตอนนี้อะค่ะ เรายังไม่ค่อยอินจริงๆ ให้เราอะค่ะ ค่อยๆฝึกไป ครูบอกอีกทริคนึงคือให้เราลองท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ข้าพเจ้าระลึกถึง คุณบิดามารดา ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ คือท่องแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ ครูบอกว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอก ยังไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำ ฝึกทำไปบ่อยๆ ทำทุกวัน แล้ววันหนึ่งอะค่ะ เราจะ เห็นเลยว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของของตัวเรา ซึ่งจริงๆ จิ๊บคิดว่าเรื่องนี้มัน มันมันมันเป็นมันค่อนข้างเป็นจริงนะคะ เพราะว่าจิ๊บได้ได้ลองทำกับตัวจิ๊บเองด้วย เพราะว่าเนื่องจากตัวจิ๊บอะค่ะได้เรียนกับครูเงาะมา ระยะหนึ่งแล้วก็ได้อยู่ในแวดวงที่มีแต่คนพูดดีๆอะค่ะ มันมันรู้สึกว่าเราอะ เราได้รับแต่สิ่งดีๆอะแล้วตัวเราก็พูดแต่สิ่งดีๆกับตัวเอง แล้วสิ่งที่เราพูดออกไปให้คนอื่นนะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่ออกจากปากเรา แล้วมันกลายเป็นว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะ มันดีหมดเลย มัน เหมือนจักรวาลส่งแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้เราอะ คือจิ๊บจะบอกว่าช่วงนี้เป็นเป็น ช่วงที่จิ๊บมีความสุขที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าจิ๊บเปลี่ยนตัวเองด้วย แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆ มันก็เลยส่งผลให้ทุกคนรอบตัวจิ๊บแบบดีกับจิ๊บกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ อยากจะฝาก คำคมหนึ่งคำของครูค่ะ เมื่อเราระลึกถึงสิ่งที่สูงอยู่เสมอ จิตของเราก็จะยกสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ยังไงวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากที่จิ๊บมาแชร์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ